วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนกันยายน พรุ่งนี้ก็เข้าถึง เริ่มเข้าถึงเดือนตุลา เดือนตุลาก็เป็นเดือน ของเทศกาลกฐินของการออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาปีนี้ก็ออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดตุลา พอถึงเดือนตุลาก็เพียงแค่ครึ่งเดือน ก็ออกพรรษาแล้ว หลังจากออกพรรษาได้สองวันก็เป็นกฐินของวัดป่าบ้านตาดเรา วันที่สิบเก้าตุลาคม เพราะฉะนั้น พวก พวกอยู่ในวัดป่าบ้านตาดเรา ไม่ว่าจะเป็น พระเณร ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีแม่ดำทั้งหลาย ต้องช่วยกันดูแล ระมัดระวังรักษาเรื่องสถานที่ ให้มีสะอาดมีความสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าทั้งในศาลานอกศาลาบริเวณที่อยู่ที่อาศัยอะไรต่ออะไรต่างๆ พอช่วงพอออกพรรษา ไม่ว่าทั้งออกพรรษาทั้งกฐิน คณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเกี่ยวข้องกับในวัดป่าบ้านตาดเราค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเขาเขาเข้ามาก็ให้เขาได้รับความประทับใจกลับไป อย่างนี้น้องอ้อยก็ไม่เห็นความเข้ามาได้สัมผัสถึงความมีระเบียบเรียบร้อยความสะอาดสะอ้าน ของสถานที่ แล้วก็พวกที่อยู่ในวัดก็ต้องมีความระมัดระวังมีความสำรวม อย่าไปคึกคะนองเอะอะโวยวายมะทึ่ง เป็นพวกขี้เหล้าเมายาอยู่ตลอดมันก็ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง องค์หลวงตาแหละท่านเน้นเหลือเกินคือเรื่องความสำรวมความระมัดระวัง ความสงบ เพราะฉะนั้นแม้ไม่มีองค์หลวงตาอยู่ ด้วยความการละขันของท่านไปแล้วพวกเราศิษยานุศิษย์ ก็ควรอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาพากันช่วยกันรักษาปฏิปทา ความเป็นไปขององค์หลวงตา ที่ท่านได้นำพาประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่มก่อสร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้นมา จนกระทั่งถึงท่านละขันจากไป เพราะฉะนั้นเราก็เห็นชัดเจนเลยว่าการนำพาประพฤติปฏิบัติมาขององค์หลวงตา ก็เป็นเหตุให้ ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาสู่วัดป่าบ้านตาด องค์ท่านได้สร้างศิษยานุศิษย์มาได้มากมาย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะปฏิปทาขององค์หลวงตากฎระเบียบความเรียบร้อย ความสงบสงัดที่องค์หลวงตาพาประพฤติปฏิบัติมานั่นแหละเป็นต้นเหตุที่นำความเจริญมาสู่ เพราะนั้นพวกเราศิษยานุศิษย์ อนุชนภายหลัง แม้บางท่านบางองค์จะไม่เคยสัมผัสอยู่กับองค์หลวงตาก็ตาม แต่เราก่อนเรามาเข้ามาอยู่วัดป่าบ้านตาดหรือเรามาอยู่แล้ว เราก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวขององค์หลวงตาหรือปฏิปทาข้อวัด ข้อปฏิบัติหรือกฎระเบียบขององค์หลวงตา เมื่อเราพอได้ยินได้ฟังได้มีความรู้ความเข้าใจแล้วเราก็พยายาม ที่ปฏิบัติตัวของเราให้เป็นอย่างนั้น ส่วนผู้ที่เคยอยู่สัมผัสกับองค์หลวงตามาแล้ว ก็ควรอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาปฏิปทาขององค์หลวงตาไว้กฎระเบียบขององค์หลวงตาไว้ ให้เป็นแบบอย่างแก่อนุชนรุ่นหลังของเรามา อันนี้แหละจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญ แก่หมู่แก่แก่คณะของเราแก่วัดป่าบ้านตาดของเราอย่างแน่นอน แต่ถ้าไม่ช่วยกันดูแลรักษาไม่ช่วยกันประพฤติปฏิบัติตามกฎตามระเบียบตามปฏิปทาขององค์หลวงตาแล้ว ไม่เพียงแค่ทำลายตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำลายหมู่คณะ ทำลายวัดวาวัดป่าบ้านตาดไป ให้เสื่อมถอยไปจากความศรัทธาของคณะศรัทธาญาติโยมที่ทั่วไป อันนี้แหละจะเป็นบาปเป็นกรรมต่อผู้กระทำอย่างนั้นอย่างยิ่ง เพราะเราได้เข้ามาสู่วัดป่าบ้านตาด ไม่ว่าจะเป็นพระเณรอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีแม่ดำก็ตาม เราก็ล้วนแต่เข้ามาได้รับประโยชน์ จากวัดป่าบ้านตาดทั้งนั้น ประโยชน์ทั้งที่อยู่ที่อาศัย ที่กินที่ขบฉัน ที่หลับที่นอนที่ประพฤติปฏิบัติ <coughs> ต่างๆทั้งหลายล้วนแต่เราได้ รับประโยชน์ไปจากวัดป่าบ้านตาดทั้งนั้น เพราะนั้นเมื่อเราเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากวัดป่าบ้านตาดเราก็ควรจะต้องตอบแทนพระคุณของวัดป่าบ้านตาด โดยการพยายามรักษาปฏิปทาข้อวัด ข้อปฏิบัติกฎระเบียบ ความสะอาดความเรียบร้อย ของหมู่ของคณะของสถานที่ คือจับเอายึดเอาปฏิปทาขององค์หลวงตากฎระเบียบขององค์หลวงตาให้แน่นเท่านั้น นี่แหละจะเป็นการตอบ ให้ตอบแทนพระคุณของวัดป่าบ้านตาดอย่างแท้จริง เพราะสิ่งที่เราได้ได้ทำ รักษาตามปฏิปทาขององค์หลวงตานั่นแหละ ที่จะยังความเจริญหรือยังความศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นมาในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ตลอดจนประชาชนทั่วไป เพราะว่าป่าบ้านตาดเราดำเนินมาอย่างนั้น แล้วเมื่อเราพากันดำเนินตามรอยขององค์หลวงตา มันก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญความร่มเย็นเป็นสุขความอบอุ่น ทั้งพวกเราที่พวกที่ทั้งพวกเราที่อยู่ภายใน ทั้งพวกภายนอกที่เขาจะเข้ามาสัมผัส กับวัดป่าบ้านตาดต่อไป เพราะในในเดือนตุลาก็เป็นเดือน งานเกิดขึ้นมาเยอะ ผู้คน ศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ ก็จะเข้ามารวมณวัดป่าบ้านตาดเราเยอะ เพราะนั้นท่านใดเข้ามาวัดป่าบ้านตาด ก็ขอให้เขาเราได้รับความศรัทได้รับความประทับใจออกไป หรือเพิ่มพูนศรัทธาที่เขามีอยู่แล้ว ให้เพิ่มพูนให้มั่นคงยิ่งขึ้นไป หรือถ้าท่านใดเข้ามายังไม่มีความศรัทธาก็ให้เขาเกิดศรัทธาขึ้นมา จากการได้เห็นจากการได้ยินได้ฟังจากการได้สัมผัส ด้วยตัวของเขาเอง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพวกเราที่อยู่ข้างในนี่แหละ พากันระมัดระวัง ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราทุกท่านทุกคนไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง ต้องเป็นหน้าที่ของทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาช่วยกันดูแล เบื้องต้นก็คือ อาการกิริยา ความเป็นอยู่ของพวกเราผู้อยู่ภายใน ต้องมีความระมัดระวังมีความสำรวม ต้องมีความเคร่งครัดอยู่ในกฎในระเบียบ แล้วก็สถานที่ต้องมีความสะอาดสะอ้าน มีระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นในศาลานอกศาลา ทุกส่วน เรียกว่า บริเวณวัดนี้ก็ว่าได้ ทุกบริเวณ มีความสำคัญเป็นวัดป่าบ้านตาดเราทั้งนั้น เพราะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันสอดส่องช่วยกันดูช่วยกันจัด ช่วยกันทำไม่ใช่จะมอบหน้าที่ให้เป็นคนของคนใดคนหนึ่ง หรือ หรือใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่อยู่ อันนี้ฝากไว้ให้พวกเราทุกคน ยึดเอาว่าเป็นหน้าที่ของเรา เมื่อเป็นหน้าที่แล้วก็จำเป็นจะต้อง ทำอย่างนั้น ทำให้ดี จึงได้ขึ้นชื่อว่าหน้าที่ แล้วการทำหน้าที่นั่นแหละก็คือการปฏิบัติธรรม ธรรมะก็คือหน้าที่ หน้าที่ก็คือธรรมะ ถ้าเราได้ทำหน้าที่ของตนเองดีแล้ว ก็คือเราได้ปฏิบัติธรรมะ หน้าที่หรือธรรมะนั้นก็นำพาความเจริญมาสู่พวกเรา ตลอดไป พวกเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคน ก็ขอให้พากันหนักแน่นมั่นคง อยู่ในการรักษา อยู่ในการปฏิบัติตามกฎตามระเบียบตามปฏิปทาของหลวงตาด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ อารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปัง จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทาปจายโน จัตตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภาลัง อากะโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตัง อังเกบุเทปัสสนานังดาขีเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานังวิลาโกปัสเมสุเข อังเกสังเคปสันนานังปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสเกติสุขังพลัง อากาสาดาตเมธาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เดวะปุโตมโนสวา อาคาปโตปโมดติติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา นุภาเวนายสทาโสติภวันตุเตภ วะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเตภ วะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตายสทาโสติภาวันตุเต อาจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงนะ อาทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน